เฮ้ย เดินชนกูแล้วมึงคิดจะเดินจากไปง่ายๆแบบนี้หรือ
ไม่มึงมีปัญหาอะไรมึงคิดว่ากูกลัวมึงหรือไงฮะมึงมาดิกูไม่กลัวหรอกนะ เฮ้ยลูกพี่ปล่อยฉันไปเถอะนะฉันขอโทษค่ะฉันผิดไปแล้ว เห็นแก่ว่าฉันมีแม่สองคนผัวสองคนลูกอีกเจ็ดแปดคนที่ต้องดูแลด้วยเถอะปล่อยฉันไปเถอะนะฉันผิดไปแล้วสงสารฉันด้วยนะ ขอโทษแก
เฮ้ย ตังตัง อ๋อ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยนะคะลูกพี่
สู้ สู้ๆนะ เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องสู้
ขอบคุณค่ะลูกพี่
ไป
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ
嗯。